วันจันทร์นะครับวันแรกของสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องฝึกนะฮะ ฝึกการ คิดนะฮะการคิด นะครับให้อยู่ในกรอบที่เป็นบวกนะครับเป็นบวก นะครับคิดบวกมองบวกนะครับอย่าไปมองลบคิดลบ นะครับ เมื่อเราคิดบวกมองบวกแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรมันก็ง่ายมันก็จะสำเร็จง่ายนะครับทำงานก็สนุกนะฮะทำงานก็สนุกมีความสุขกับมัน นะครับคิดแล้วต้องรีบทำนะครับอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งนะครับคิดแล้วรีบทำทันที อย่ารอครับอย่ารอนะครับ แม้แต่ว่า ไม่ต้องทำเยอะนะครับเพียงแต่ว่าคิดแล้วต้องเริ่มก่อก่อนนะครับอย่างเช่นเราปลูกต้นไม้เนี่ย หากเราไม่เริ่มปลูกเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นตอนมันโตหรือว่าได้กินลูก ผลผลิตของต้นไม้ นะครับดังนั้นเนี่ยหากเราคิดจะปลูกแล้วเนี่ยเราหาต้นไม้มาเตรียมดินแล้วก็ปลูกลง นะครับนั้นก็รอเวลานะครับดูแลรอเวลา ชื่นชมตอนมันโตนะครับแต่ถ้าคิดแล้วไม่ทำนะครับคิดแล้วไม่ปลูกเนี่ยคิดจะปลูกแล้วไม่ปลูกมันก็ปีผ่านไป2ปีผ่านไป3ปีผ่านไปก็ไม่ได้เห็นต้นไม้โตสักทีครับวันนี้ ให้ข้อคิดสั้นๆครับสวัสดีครับ